สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ยุ้ย ปัทมวรรณพ่อรองโพสต์ภาพคู่แม่ทุมปทุมวดีหลังจากโลกใบนี้ไปนานครบห้าสิบวันเรียกได้ว่าเป็นเวลานานหลายปีมากแล้วที่อดีตนักแสดงมากฝีมืออย่างแม่ทุมปทุมวดีเค้ามูลคดีภรรยาของพ่อรองเค้ามูลคดีต้องเข้ารับการรักษาตัวด้วยอาการป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือ เอ แอล เอส และถึงแม้ความหวังจะริบหรี่มากเพียงใดทางด้านครอบครัวก็ยังทำทุกวิถีทางที่จะให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับแม่ทุมอีกครั้งหนึ่งและก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเค้ามูลคดีเมื่อแม่ทุมปทุมวดีเค้ามูลคดีได้เสียชีวิตแล้วหลังจากอาการป่วยไทรอยด์เป็นพิษและโรค เอ แอล เอส มานานหลายปีในขณะที่สามีอย่างพ่อรองเค้ามูลคดีก็เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลหลังจากมีอาการวูบหมดสติที่บ้านพักล่าสุดลูกสาวอย่างยุ้ย ปัทมวรรณและพ่อรองก็โพสต์ภาพคู่แม่ทุมปทุมวดีลงบนอินสตาแกรมหลังจากโลกนี้ไปนานครบห้าสิบวันโดยยุ้ย ปัทมวรรณได้โพสต์ระบุข้อความว่ายิ้มให้แม่ได้เห็นครบห้าสิบวันแล้วที่แม่ไม่อยู่จริงๆมีอะไรอยากเล่าให้แม่ฟังมากมายอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำอย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ